สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ อยู่กับเกม Terraria สไลด์ part นี้เนี่ย เราจะไปตีเจ้าไอ้กำบอสกำแพงครับ ไอ้ Wall of Flesh นะครับ ซึ่งพวกผมสองคนเนี่ยเผลอตีกันมานะครับ ก็คือพวกผมสร้าง ตรงนี้ไปยาวๆใช่ไหมครับ แล้วก็ คือช่วงนั้นอ่ะมันไม่ได้อัดคลิปด้วย แล้วก็ไอ้ voodoo doll มันหล่นพวกผมก็เลยแบบอ้าวเวรแล้วก็เลยตีกันไปแล้วลืมอัดเข้ามานะครับ ก็เลย part นี้ก็เลย มาสู้ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้แส้ไฟด้วย ซึ่ง item บอสเดี๋ยวก็ มัน drop หลายอย่างครับ แต่สิ่งที่แน่คือมันจะ drop หัวใจ ไอ Demon Heart นะครับ Demon of Heart ซึ่งเป็นเพิ่มช่อง accessory ตรงช่องตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะขึ้น insert ภาพให้ดูนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวก็ผมก็จะไปสู้กันใหม่นะครับ ตรงนี้ผมก็มี voodoo doll แต่ผมก็ไม่ได้ไปหาอะไรเพิ่ม มากขึ้นนะครับ เดี๋ยวนะ แลกได้2ตัวอยู่เหรอแป๊บนึงนะปื้มลงไปก่อนเลย
ตัวยาดิ
ใช่ใช่ซึ่งสาย summon คือโต๊ะยาเนี่ยสำคัญมากนะครับ คือคลิกเสร็จปุ๊บเราจะได้เพิ่ม summon เพิ่มขึ้นอีก1ตัว ซึ่ง มันดีมากๆ ตอนนี้ผมก็จะมีอยู่3ตัว ซึ่ง มาไอเผลอแบบไม่ได้ตั้งใจนะครับ ก็คือ ตอนแรกก็ สู้ๆกันอยู่ ไอ้กะว่าจะกดอัดละนั่นคือมันกดอัดไม่ทันครับ มันบอสมันไหลไวมากครับ ก็คือเดี๋ยวจะให้ดูครับว่ามันไม่มีโอกาสได้กดอัดเลยครับ เฮ้ยตอนนี้เราก็ลงไปเหมือนเดิมครับ ผมก็สร้างเขาเรียกว่าสะพานแบบไปทางซ้ายจนสุดเลยนะครับ โอเค โอ้ยโหเนี่ยนะครับ ก็คือเข้า hard mode แล้วเนี่ย monster ใหม่ๆจะเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ ที่จริงผมก็จะเอาหาไออาวุธอีกหนึ่งอันนะครับ ซึ่งมัน drop จากบอสนะครับ นั่นก็คือแส้ ซึ่งไอ้แส้เนี่ย รอบแรกก็คือพวกผมไม่ได้กัน ก็เลยมาตีรอบสอง แต่ผมโชคดีอย่างหนึ่งที่ผมได้ของที่มัน drop จากถุงบอสเป็น เพิ่ม damage summon ตรงนี้ครับเป็น เขาเรียกอะไรมันเป็น biome ที่เกิดใหม่นะครับ ก็คือ มันจะโดนเปลี่ยน biome ไปเล็กน้อยครับ ซึ่งก็ทำให้มันสู้ยากขึ้น โอเวนละ นี่มีค้างคาวด้วย อย่างนั้นผมจะรีบวิ่ง อาจจะไม่สู้มากนะครับอ๋อ monster มันโหดเกินไปนะครับ
ตีแทบไม่เข้าสลามตีดอกละเกือบร้อย
สลามไฟนะ
สลามด้านบนอ่ะ
A few moments later.
ดูกัน
ด้านล่างไม่มีเลยอยู่ฝั่งนู้นได้เลยด้านใน
โอเค โอ้เราไปไม่หมดอีก โอเคหมดแล้วโอเคครับผมจะ drop เจ้าไกด์เกิดแล้วนะ โอเคผมจะ drop เจ้าไกด์เพื่อลงไปแล้วก็เรียกบอส
อืม
Wall of Flesh มานะครับ โอเคนะครับเราก็เริ่มยิงได้เลยครับ นี่ครับบอสที่ผมบอกว่ามันไม่มีเวลาอัดก็เพราะว่าแบบบอสมัน เรียกยืดยืดออกมาด้วยนะครับ pattern มันก็ไม่ได้ยากหรอกครับแต่แค่มันถึกเฉยๆครับ โอเค ตอนนี้ผมมาเล่นสายปืนชั่วคราวนะเพราะว่า ผมใช้ summon สู้แล้วแต่มันไม่ไหวนะครับผมก็เลย หยิบ ปืนมาด้วยช่วงแรกๆโอ้ รีบไปเลย ตอนนี้คือแบบเป็นที่โอ้โหดีมากครับมี mimic ด้วย
โอ้
เวนะครับ เราก็ต้องยิงไปด้วยครับเพื่อยิงเลือดรถแล้วเราก็ยิง mimic ไปด้วย อุ้ยเลเซอร์ โอ้ย drop เสื้อโค้ดเพื่อบอกรีบเก็บแล้วรีบวิ่งออกมาครับอันตรายเกินไป monster ก็ตีแรงเหมือนกันนะโอ้ยโอ้ย ซึ่ง เนี่ยแหละครับที่ผมบอกว่ามันไม่มีเวลากดเพราะว่าหลังจากนี้แหละครับ โอ้ย โอเคตอนนี้เลือดเหลืออีกแค่ 50% ครับ พยายามหลบเลเซอร์หลบอะไรให้ได้นะครับเพราะมัน โอ้ยโดนนัดหนึ่งเกือบตายนะครับ โอ้ยมีเคียวด้วยมีแล้วโอเค โอเคขอให้โชคดีตายก็พอแล้ว โอ้ย เหลือ2 หลอด7 ที โอ้ยทันเถอะ โอเค ผมว่าทันอยู่นะเอ้ย หลบหลีก โอเคกดทันครับฮิวทัน โอ้ย อ๋อเกือบตาย เลือดเหลือประมาณ 25% ครับ โอ้ยโอ้โอ้โอ้
โอ้หนอนพวกนี้อะไรเนี่ยหลบให้หมด
ผมก็หลบหมดอยู่ โอเคแล้วมันปัญหาคือว่าไม่ drop เลือดเนี่ยครับปัญหาสุดๆอุ้ยหลบทันอุ้ยหลบทัน
ชอบดิไอตัวน้อยอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยไม่ทันหรือเปล่าเฮ้ยอุ้ยโอเคครับเราชนะได้เหมือนเดิมครับก็ มันก็โหดขึ้นนะครับก็คือมันจะไวขึ้นมากๆตอนสุดท้าย
เออดอกกัสมา
โอเคครับของผม
อืม
ดูซิมันจะอยู่ในถุงหรือเปล่าไอ
อยู่ในถุงใช่ใช่ใช่
ขอให้โชคดีครับ โอ้โหครับ ดาบกัด
เม็ด อืม
ซึ่ง กับดาบสาย melee ครับเราไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะ
โอ้ยมีอีก
อะไรอะ มีอีกแล้วเหรอ
ใช่มีอีก
โอ้โห อย่างน้อยเราก็ฆ่ามันได้แล้วนะครับโอ้
โอ้ได้หก thank you
โอเคครับเราก็จะ warp ไปเลยนะครับ warp กลับบ้านเพราะว่าตอนนี้ไม่มีอะไรโอเคครับถ้าเราฆ่าเสร็จแล้วเนี่ยมันจะ drop เป็นหัวใจนะครับที่ผมบอกไว้ตอนต้นคลิปนะครับ แล้วก็ biome ที่จะเปลี่ยนใหม่นะก็คือ biome ตรง มันมีอยู่2ที่เนาะก็คือมี จะเปลี่ยนทางด้าน มันจะมี biome เพิ่มอีก2 biome ครับเป็น biome ที่เป็น Hollow แล้วก็ป่าชมพูนะครับซึ่งก่อนเราจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยเราจะต้องไป craft ชุดเกราะก่อนซึ่ง เราจะไป ขุด วิธีการเพิ่ม หาแร่เพิ่มนะครับซึ่ง เอาโชคดีเราก็ได้แร่เป็น แพลตินัมใช่ป่ะแพลตินัมนี่ดีสุดเฮ้ยไม่ใช่แพลตินัมมันเป็น
ไทเทเนียม
ไทเทเนียมใช่
ใช่ใช่
โอเคเดี๋ยวผมจะลงมาครับนี่ครับวิธีก็คือเราได้ค้อนจากบอสมาครับเราก็เอาค้อนเนี่ยมาขุดตรงนี้เลย นี่ครับได้เป็นโคบอลต์ แล้วก็ อันหนึ่ง
นี่คือแรกขั้นหนึ่ง
นี่แรกครับหนึ่งครับแล้วก็เป็นอ
นี่ขั้นสอง
ไอ้มันอ่านออดิชาลัมเหรออ่านยังไงไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ปัญหาคือผมไม่ได้เคียวเนี่ยทำให้สู้ monster ที่ยากขึ้นนะครับ แต่ก็สู้ได้นะครับ ไม่ต้องขุดหมดใช่ไหมจะไม่ผิด
กดให้หมดเลยก็ได้
โอเคครับตอนนี้มันได้ไทโอ้ได้ไทเทเนียมครับนี่แหละได้ขั้น3ครับแล้วเป็นโคบอลต์
เหลือไว้สัก มันน่าจะมีทางซ้ายอยู่แล้วมั้งไม่มั่นใจ
โอเคครับแล้วก็เป็นโอเคแค่นี้พอครับเราไม่ต้องขุดเยอะขนาดนั้นนะ ก็ตอนนี้เราก็ได้แร่เพิ่มแล้วครับวิธีการหาที่ง่ายที่สุดนะครับก็คือการไปตกปลาครับนั่นแหละเป็นสิ่งที่ง่ายที่สุด
จะได้กล่องมาแล้วกล่องนั้นเอาไว้ลั่นแร่อะไรพวกนี้
ใช่ครับมันเอาไว้เราไม่จำเป็นต้องลงไปถึงในถ้ำหรืออะไรเลยนะครับ เป็นสิ่งที่ดีสุดๆแต่ว่าผมขอของเก็บก่อนนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะพาไป Hollow โอเคครับมันจะอยู่ทางซ้ายแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปนิดนึงว่า Hollow มันเป็นยังไงครับ ปัญหาคือผมอยากให้มันฝนตกนะสิครับเพราะว่า จะได้เจอของดีๆ เอ๊ะจะว่าไปเรายังไม่ได้สู้เจ้าตัวนั้นเลยนี่นะไอ้นี่ของไอ้เขาเรียกว่าไงนะของ ไอ้อันเนี้ย ที่มันอยู่ในไอ้ตัวสตาฟ
เกิน อ๋อบอสโดสตาร์มานะอืมไม่จะเป็นละ
ครับ
<laughs> ช่างมันปล่อยทิ้งไป
แต่เราก็สู้ได้นะเอาจริงๆ เพราะสาย summon มันก็โอเคอยู่นะไม่ได้แย่
ใช่สู้ได้
ตอนนี้ก็ผมก็ยังใส่เซตเดิมอยู่นะเป็นเซต obsidian นะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะมา Hollow นะครับ อันนี้หน้านี่ครับเป็นป่า Hollow ครับเป็นป่าสีลุงนะครับ ซึ่งป่าสีลุงนี่เป็นป่าที่ ก็อันตรายอยู่เหมือนกันนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะตกปลาตรงนี้ แล้วกันนะครับ ซึ่งเนี่ยมอนผมตีไม่เข้าเลยด้วยซ้ำครับนะครับสิ่งที่ผมจะบอกมอนผมตีไม่เข้า คือดังนั้นผมจะต้องทำที่ตกปลา แต่ว่านี่ขอแบบ ไปสำรวจนิดนึงนะครับ เฮ้ย
โอ้ยเตาโอ้
โอ้ย
จบละจบละ
เต่า
ต้องหาแส้ไฟใช้จริงๆนะบอกเลยมันจะเป็น
ต้องสู้ใหม่เหรอ
อืมสู้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้แส้ไฟ
แต่อย่าให้ฝนตกอ่ะ เดี๋ยวสวัสดีซูรุกิครับ ตอนนี้ซูรุกิขายของแปลกๆขึ้นเพี้ยนให้แล้วนะครับเป็น พวก summon ม้าอันนี้ก็ม้าอันนี้ก็ม้ามันจะมีม้าอะไรแบบว่ามีม้าธรรมดามีม้าแบบเหมือนอัศวินแล้วก็เป็นม้าดำครับส่วนอันนี้ก็เป็นอาวุธครับเป็นหอก ซึ่งไม่ใช่สายเรานะครับ ส่วนคนขายระเบิดก็เป็นธนูระเบิดอะไรวันนี้ซึ่งมันไม่ใช่สายผมครับซึ่งปื้มก็มาตบมาซื้อบ่อยๆ อ้าว what the fuck ABC ตายเลยครับเอ้า
ตุรกี
ดีนะพืชมันไม่ถึงผมแล้วนะผมก็ตกปลาตรงนี้ได้ชิวๆสบายๆครับ เฮ้ยไม่ชิวแล้ว อุ้ยเมื่อกี้กับมันเต่า โอ้เต่า
เอาแรง
รุนแรงไหมครับ อ๋อปื้มเดี๋ยวถามก่อนถ้าแมงมุมอยู่ไหนนะอ้าว
ด้านล่างนั่นแหละโอ้
ไม่รู้ว่าด้านล่างไหนด้วยครับปื้มไม่ได้บอกไว้
หิมะหิมะอยู่หิมะ
โอเคครับเดี๋ยวผมจะไปทำชุดหนึ่งก่อน นะครับ ค่อยมาร้านแร่ซึ่งของผมอ่ะมันไม่จำเป็นต้องใช้แร่ ผมต้องไปหิมะซึ่งปื้มอ่ะต้องใช้แร่ครับดังนั้นเราจะไปแยกกันนะครับ แยกกันไปครับ ของก็เกือบเต็มด้วย โอเคครับเราก็รีบวิ่งไปเลยครับ อันนี้เราจะ
เออลืมซื้อกระสุน
ไปหาชุด ถ้าบอกว่าตอนนี้ผมก็น่าจะทำชุดสาย summon ได้อยู่มั้งครับผมต้องดูก่อน ต้องใช้เขี้ยวแมงมุมเท่าไหร่ผมก็ไม่มั่นใจนะซึ่งอาจจะต้องฟาร์มอยู่ตรงนั้นนานอยู่เหมือนกัน เพิ่มแมงมุมโหดไหม
โหดตีติดพิษแรงมากบอกเลย
ฟัก แค่ธรรมดานี่แมงมุมผมก็แทบจะไม่สู้อยู่แล้วนะ อันนี้ก็อยู่ใน part แรกๆแล้วครับ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีนะครับมันเอาไว้ฟาร์มโล่เต่า ซึ่งโล่เต่ามันเป็นพวกสายแทงนะครับ ดังนั้นสายผมไม่จำเป็นต้องใช้ โอ้ยังไงก็ต้องหาแส้ไฟจริงๆนะครับ ไม่มีแส้ไฟใช้ อาจจะต้องไปนอกรอบเหมือนกันนะครับเพื่อหาแส้ไฟ นี่ไงครับนี่คือแร่ใหม่ครับนี่ ซึ่งผมไม่รู้ว่าผมขุดได้หรือเปล่าอ้าวผมขุดไม่ได้เพราะผมต้องหาโคบอลต์ก่อน ซึ่งโคบอลต์นี่ก็น่าจะหายากอยู่เหมือนกัน โอเคครับตอนนี้ผมก็มาถึงฟาร์มที่ผมมาถึงฟาร์มน้ำแข็งช่วงต้นเกมแรกๆเลยนะครับ อย่างนี้ ซึ่ง โอ้ย โอ้ย โอ้เลือดก็เยอะมากครับ โอเคครับฆ่าได้ก็ปกติครับ เพิ่มแมงมุมอยู่แถวไหนนะทางไหนนะ
เออตรงกลางแหละเชื่อดิ
กลางอะเหรอ
อืม
อ๋อสุรกิจมาครับ ซึ่งมันโหดขึ้น ผมไม่มั่นใจว่าผมจะไปได้หรือเปล่า มันต้องไปใต้ดินใช่ไหมมันไม่ใช่น้ำแข็งใช่ไหม
โอ้อะฮะ อะไร
มีเจอรางรถไฟนะครับ โอเค
ไปไหนเดี๋ยวเปิดแมปให้ดูเออ เลยมาแล้วนั่นน่ะ
อยู่ตรงไหน
มันอยู่เนี่ยเปิดแมปดูดิมันเห็น mark บอก
โอ้โห
เนี่ยนะที่กระพริบกระพริบอ่ะ
ตรงนู้นเลยเหรอ
อืม
โอ้ซึ่งผมต้องลงไม่ใช่ลงทางนี้ด้วย ต้องปีนขึ้นไปใหม่เนี่ย นั้นก็เด เนี่ยปื้มมาเขามาไว้ให้ละ โดนเมื่อกี้นี่ก็จุกเหมือนกันนะ monster ตี
เดี๋ยวมาต้องระวังตัวมากๆเลย
นั่นแหละครับ ก่อนไปถึงตรงนั้นเดี๋ยวผมขอแบบ โอ้ monster ใหม่ โอ้ได้มาเป็นรองเท้าด้วยมัมมี่แพนแล้วก็ไกด์ โอ้โห มันไม่ใช่มัมมี่ธรรมดา มันเป็นมัมมี่ มัมมี่คิมสัน โอ้โห ช่างเป็นสิ่งที่ไม่ดีเหลือเกิน แล้วไปกันต่อครับ นะครับไปกันต่อ โอเค ตอนนี้ก็ ดูซิ อันนี้ขายไพลอนหรือยัง เป็นปลดล็อกรางวัลนะครับ โอเค เราก็คราฟอันนี้มาครับ วางไว้ข้างบนเลยครับ นี่ โอเค เรียบร้อย ตอนนี้ผมยังวาร์ปไม่ได้ เพราะว่าตรงบ้านผมยังไม่มีสีเขียวเลย นั่นแหละครับปัญหา อ้าว ตอนนี้ขาย snow pylon ทั้งสองตัวเลยครับ เป็น ทั้ง นี่แหละครับ ปื้มงั้น ปื้มลองไอ้ย้ายไกด์ไปอยู่ใกล้กับไอ้นั่นสิ ไอ้ตัว
ใกล้กันเลย
ไอ้เนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะ ปื้ม mark ใหม่ดิ ใกล้กับไอ้ตัวไม่ไอ้ merchant อะ ไปไหน ปื้ม
นี่ mark แล้ว
ไหนอะ
อ้าวทำไม mark ไม่ได้อะ นี่ mark ละ
โอเค เอ้า มีลงถ้ำนี้เลย
ลงตามทางนั่นแหละถูกแล้ว
ได้เหรอ
อืมลงไปเรื่อย
โอเคครับ ปื้มบอกว่าลงทางนี้แหละ ปื้มขุดไว้ตั้งนานแล้ว โอ้ อันนี้น่าจะ โอ้ย โอ้ย สลาม โอเค เราก็ลงตามทางครับ มันมีทางเดินเราก็เดินไปครับ โอ้ มีแคมป์ไฟ นี่ปื้มน่าจะสร้างไว้ครับ ไปเรื่อย
ๆลงซ้ายไปเออนั่นแหละ
ๆ โอเคครับ ไปทางซ้ายเนาะ
แล้วก็ลงทางซ้ายอีกเออไม่ต้องขึ้นลง
โอเคลง ถ้าตายนี่ก็จบเลยนะเนี่ย กว่าจะมาถึง
เออนั่นแหละทางนั้นแล้วก็ลงไปอีก
ลงไปยังไง
ลงไปตรงผ่านน้ำไปเลยอ่ะ
เนี่ยนะ
ไม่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  ผิดทางแล้วกลับไปที่เดิม
มี เอ้ยนี่ไงโคบอลครับ
กลับไปส่วน
นี่โคบอล เราต้องขุดไปด้วย โอเค ซึ่ง อันนี้คือการวิธีการขุดหาเนี่ย มันอาจจะใช้เวลา นานนิดนึง แต่ต่อไปนี่ก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะ เพื่อได้อันนี้มา เดี๋ยวนะ มันมีด้วยเหรอปื้ม ตรงนี้มันทางตันไม่ใช่เหรอ
เออขึ้นไปอีกขึ้นไปก่อนขึ้นกลับไปที่เดิมอ่ะ
อ๋อ ก็ทางนี้ก็ถูกนะ
อ๋อไม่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  เออเออขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปถูกละ
อ๋อ ตอนแรกก็ถูกแล้วนี่
โดด
โอ้
ขึ้นไปอีก
โอ้ยไอ้เจ้านี่
ลงไปทางซ้าย
ฆ่าก่อน เข้า toxic โอเค
เออไปทางซ้ายตรงไปเรื่อย
จะมีทางลง โอเค
ๆใช่ลงไป ลงไปอีกน่ะถึงละ
นี่ครับ รังแมงมุม ไม่เจอแมงมุมสักตัวเลยครับเนี่ย
มีอีกที่หนึ่งอ่ะแต่จำไม่ได้อยู่ไหน
ผมไม่เจอแมงมุมเลยสักตัวเนี่ย นั่งแมงมุมล้างปะเนี่ย
ไม่มันต้องมีอยู่แหละ
นะครับตอนนี้เราก็ขุดเจ้าโคบอลต์ไปก่อนนะครับ เป็นแร่ขั้นที่3ใช่ไหม
โคบอลนะไม่ขั้นหนึ่ง
ใช่ อ๋อขั้นหนึ่ง
ขั้นสามคือ
ขั้นหนึ่งของ
ขั้นสามคือไอ ไทเทเนียม
เดี๋ยวนะปัญหาคือผมไม่เจอแมงมุมเลยนะสิ มันไม่เกิดเหรอ
เดี๋ยวก็เกิด อยู่ในนั่นสักแป๊บเดี๋ยวก็เกิด ไม่มียาเกิดนี่วะไอ้แบทเทิลยาแบทเทิล
ไม่ได้พกมาสิ
อืมนั่นแหละ
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วมันเกิดแล้วหนึ่งแต่มันเกิดนอกอะสิ เฮ้ยเชี่ยแล้วโอ้โหเวแล้วโอ้โหกลับ โอ้โหผมกลับโดนนิ่งอะ โอเคมัน drop ในสุดมันก็ drop มาครับเป็น นี่ไม่ใช่เป็น spider fang นะครับเป็น เขี้ยวแมงมุม โอเคมันอยู่ข้างนอกโอ้มันอยู่เอ๊ะทำไมไม่เกิดอยู่ในรังแต่มันเกิดข้างนอก
ก็มันเป็นจุดเกิดของมันอะ เราไปขวางจุดเกิดมันอะไรงั้น
อ๋อ อย่างน้อยเราก็ฆ่าได้ขอให้ได้แฟงก็พอครับ โอเค ได้เพิ่มมาอีกหนึ่ง โอเค เอ๊ะ เอ้า monster ผมมันดันไม่ตีซะงั้น summon ผม โอเคแต่อย่างน้อยก็โดน damage อยู่ อาจจะต้องฟาร์มนี้หลายชั่วโมงอยู่นะเนี่ย อาจจะไม่ถึงก็ได้ เออลองหาให้หน่อยสิมันใช้กี่อันอะ ชุดอะ
ไม่ดูดิในเยอะอยู่สัก45ได้
ครบเสร็จนะ
อืม
เอ๊ะทำไมมันไม่ตีเลย เออโอ้โหนัดเดียว what
น่าละเท่าไหร่วะน่ะ
ไม่รู้เหมือนกันอะโดนทีนึง แล้วปัญหา monster มันไม่ไปตีอะข้อเสียเลย โอเค เราคงจะต้อง ฟาร์มอีกนานเลยครับดังนั้นก็ขอตัดช่วงนี้ออกไปก่อนนะครับตอนฟาร์มเสร็จแล้วนะครับโอเค โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ฟาร์มเป็นระดับหนึ่งเป็น 61 อันแล้วนะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันจะพอหรือเปล่านะครับ โอเค เรามาดูกันเลยดีกว่า โอ้ทำได้ ดูสิ 1 2 3 โอ้ทำได้ครับ ซึ่งตอนนี้มันเหลือ อันนี้ damage 37 อันนี้ damage 37 เหมือนกันครับ นี่คุยนะครับ อันนี้เป็นธรรมดา ซึ่ง ผมจะทำเป็นเจ้าอันนี้นะครับ โอเค เป็นทาบู ซึ่งดูสิ อ้าว เป็นแบบวางพื้นนะครับ อ้าว หรือเปล่า ขอลองดูหน่อยสิครับ โอเค ดูหน่อยสิ เป็น summon สายวางพื้นเหรอ เดี๋ยวสิ โอ้ใช่ครับ เป็น summon สายวางพื้น โอ้ ผมเรียก summon ได้ถึง4ตัวเลยครับ ตอนนี้ก็ทำได้ดีมาก โอ้ เสียดายครับผม งั้นแปลว่าผมก็เลือกมาผิดอัน ซึ่ง มันต้องฟาร์มอีก โอ้โห ดังนั้นก็ สำหรับ Terraria ใน part นี้นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดี